พระเยซูเจ้าเสด็จมารับเอากายเป็นมนุษย์ เพื่อชี้บอกให้เห็นว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์ได้อย่างไร ผ่านทางชีวิต คำพูดและการกระทำของพระองค์ พระองค์ทรงต้องการจะยืนยันว่า ความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เป็นความรักที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความน่ารักและความไม่น่ารักของเรา แต่ขึ้นอยู่กับความรักของพระองค์เอง เป็นความรักที่ทรงพลัง และสามารถรักได้อย่างไม่มีเงื่อนไข อย่างเสมอต้นเสมอปลาย ฉะนั้นตลอดเวลาที่พระองค์ทรงรับเอากายเป็นมนุษย์นั้น พระองค์เริ่มแสดงให้เห็นว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์ได้ถึงขนาดไหน เวลาที่พระองค์ทรงสละความเป็นพระเจ้าลงมารับสภาพมนุษย์เหมือนเรา ยกเว้นแต่บาปนั้น พระองค์ทรงเลือกฐานะที่ต่ำสุดในสังคม และลงมาอยู่ในฐานะที่ต่ำสุดแบบนั้น เพื่อจะสามารถช่วยคนที่ต่ำสุดในสังคม และทุกคนที่อยู่ในระดับสูงขึ้นไป ให้ไปพบกับความรักและความรอดของพระเจ้า ฉะนั้นทุกคนอยู่ในความรักของพระองค์หมด ไม่ว่าเขาจะอยู่ในฐานะไหนในสังคม ไม่ว่าเขาจะมีสภาพชีวิตความเป็นอยู่อย่างไร พวกเขาเป็นบุคคลเป้าหมายของความรักของพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง และนี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงทำให้เห็นตลอดช่วงเวลาที่พระองค์ทรงมีชีวิตอยู่ ทรงลงมาเป็นมนุษย์เหมือนเรา แล้วนั้นทรงทำให้เห็นว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์ได้จนถึงขนาดไหน พระวรสารของนบุญยอนบทที่ สิบสาม ข้อหนึ่งถึงข้อสิบห้าวันนี้ ชี้บอกให้เห็นอย่างชัดเจน ว่าความรักของพระองค์ที่สะท้อนความรักของพระบิดาเจ้านั้น เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงรักได้แม้กระทั่งบุคคลที่ไม่น่ารัก บุคคลที่พระองค์ให้ความรักความเอาใจใส่ แต่หันหลังให้แก่ความรักของพระองค์ ยังไม่พอยังพร้อมที่จะขายพระองค์ พระเยซูเจ้าก็ยังทรงรักเสมอต้นเสมอปลาย และชี้บอกให้เห็นว่าเขายังอยู่ในความรักของพระองค์ พระวรสารของนบุญยอนบอกว่าระหว่างการเลี้ยงอาหารค่ำปีศาจดลใจยูดาสอิสคาริโอตบุตรของซีโมนให้ทรยศต่อพระองค์ พระเยซูเจ้าทรงทราบว่าพระบิดาประทานทุกสิ่งไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์แล้ว และทรงทราบว่าพระองค์ทรงมาจากพระเจ้า และกำลังเสด็จกลับไปหาพระเจ้า จึงทรงลุกขึ้นจากโต๊ะ ทรงถอดเสื้อคลุมออกวางไว้ ทรงใช้ผ้าเช็ดตัวคาดสะเอว แล้วทรงเทน้ำลงในอ่าง ทรงเริ่มล้างเท้าบรรดาศิษย์ และทรงใช้ผ้าที่คาดสะเอวเช็ดให้ เป็นท่าทีที่ยิ่งใหญ่ของความรัก โดยปกติแล้วคนที่ล้างเท้าในบริบทของชาวยิวสมัยนั้น ก็คือคนที่เป็นคนใช้และคนที่เป็นทาส พระองค์เวลาที่ทรงล้างเท้าสาวก ทีละคนนั้นทรงชมทรงบอกให้เห็นชัดเจนว่าพระองค์ทรงเป็นข้ารับใช้ของพวกเขา เป็นทาสของพวกเขา เพราะตลอดเวลาที่พระองค์ทรงมีชีวิตอยู่ พระองค์สอนพวกเขาให้รับรู้ว่าความยิ่งใหญ่ของคนที่เป็น บุตรของพระเจ้านั้นไม่ได้อยู่ในการที่ปล่อยให้คนอื่นมารับใช้ แต่อยู่ในการที่ลดตัวเองลงมารับใช้ทุกคน ยิ่งรับใช้มากก็ยิ่งใหญ่ในสายพระเนตรของพระเจ้า เพราะว่าเวลาที่รักมากก็จะเป็นเหมือนพระเจ้ามากขึ้น เพราะพระเจ้าทรงเป็นองค์ความรัก ทุกครั้งที่รักเราก็เป็นเหมือนพระเจ้า และทุกครั้งที่เรารักเรามีศักดิ์ศรีเท่ากับพระเจ้า เป็นความยิ่งใหญ่เท่ากับพระเจ้า เพราะว่าเป็นความรักเดียวกัน เป็นความรักของพระองค์ที่สื่อทอดออกมาผ่านทางความรักของเรา ฉะนั้นขณะที่พระองค์ทรงล้างเท้าของสาวกแต่ละคนนั้น พระองค์ทรงชี้บอกให้เห็นว่า แม้แต่พวกเขาทรงเรียกพระองค์เป็นพระอาจารย์ แต่อยากจะให้พวกเขารู้เลยว่าคนที่เป็นอาจารย์นั้นสามารถทำได้ถึงขนาดนี้ พวกเขาเองซึ่งไม่ได้มีความเป็นอาจารย์นั้น ก็น่าจะรับใช้และดูแลกันตามเยี่ยงอย่างของพระองค์ อย่างที่สองก็คือในขณะที่พระองค์ทรงล้างเท้าสาวกแต่ละคนนั้น พระองค์รับรู้เลยว่าจิตใจของสาวกแต่ละคนเป็นอย่างไร ไม่ได้เต็มร้อยกับพระองค์ ยังไม่แน่ใจว่าจะไม่ทรยศพระองค์ เวลาที่พระองค์ทรงล้างเท้าของโทมัส พระองค์ทรงรับรู้แล้วว่าเขากำลังคิดอะไร และจะวางแผนทำอะไร เป็นการทรยศความรักอย่างยิ่งใหญ่ของพระองค์ กระนั้นก็ดีพระองค์ทรงล้างเท้าเขาเหมือนกับทุกคน ทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไร ทำเหมือนกับว่าพระองค์ไม่ได้รับรู้อะไร ทั้งๆที่พระองค์ทรงรู้ อย่างเต็มใจเลยว่านี่คือบุคคลนั้นซึ่งกำลังจะคิด ทรยศหักหลังพระองค์ พระองค์ก็ทรงล้างเท้าเขาเหมือนกับทุกคน พระองค์ทรงต้องการบอกโดยนัยยะว่านี่คือรูปแบบของคนที่เป็นศิษย์ของพระองค์ ความเป็นศิษย์ของพระองค์ไม่ได้อยู่ในความรู้มาก ไม่อยู่ในคนที่มีฐานะดี ฐานะสูงส่ง แต่คนที่เป็นศิษย์ของพระองค์ก็คือคนคนนั้นที่พร้อมที่จะลดลงตัว ลดตัวลงมาเพื่อรับใช้ เพื่อรัก และทำให้ความรักของพระเจ้าผ่านทางความรักของพวกเขา ส่งทอดต่อไปถึงทุกคน เพราะว่าบทบาทของศิษย์ของพระองค์นั้น เป็นบทบาทเดียวกันที่พระองค์ทรงทำ นั่นก็คือพระองค์ทรงรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ศิษย์ของพระองค์ทุกคนก็จะต้องรักอย่างไม่มีเงื่อนไขเช่นเดียวกัน